ครับวันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่1สาเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เกิดในทวีปยุโรปช่วงค.ศ. 1914 แล้วก็ไปจบที่ 1918 นะครับรวมเวลาทั้งหมด 4 ปี ผลก็คือคนเสียชีวิตมากนะฮะ16 ล้านคน บาดเจ็บอีก 21 ล้านคน ทีนี้มาดูสาเหตุการ เกิดนะฮะก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่1นะฮะก็คือ1หลักๆก็คือการลอบปลงพระชนม์ฮะมกุฎราชกุมารของออสเตรียฮังการี โดยชาวเซอร์เบีย นี่หลักๆจุดใหญ่นะฮะ แล้วก็ยังมีการล่าอาณานิคมก็คือลัทธิจักรวรรดินิยม ทางฝั่งยุโรปก็คือการแสวงหาดินแดนต่างๆนะฮะ มาถึงการแข่งขันในด้านอาวุธนะด้านอาวุธด้านการค้านะครับแล้วก็แย่งดินแดน แล้วก็มีการทำสัญญาช่วยเหลือกลุ่มผลประโยชน์ของประเทศตนเองนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ มาถึงการปลูกกระแสชาตินิยมอันนี้สำคัญครับโดยเฉพาะเยอรมนี ตอนนั้นออสเตรเลียก็กำลังมีกำลังทหารมากก็ต้องการสร้างกระแสเป็นชาตินิยมของชาวตะวันตก พอลอบปลงพระชน ราชกุมารของออสเตรียฮังการี โดยชาวเซอร์เบีย ก็เกิดสงครามโลกขึ้นครับแบ่งเป็นสองฝ่ายนะฮะ มีฝ่ายพันธมิตรฝ่ายพันธมิตร หรือฝ่ายไตรภาคีนั่นเอง นำแกนนำก็อังกฤษฝรั่งเศสรัสเซีย แล้วก็มีประเทศอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะฮะ ก็มีฝ่ายมหาอำนาจกลาง หรือ เขาเรียกว่า ฝ่าย ทางนี้ก็มีเยอรมันนำทีมแล้วก็ออสเตรียฮังการี นะฮะ ไทยเราก็เข้าร่วมด้วยนะครับ สงครามครั้งนี้ฮะทำไมไทยเข้าร่วมด้วยเพราะว่าตอนจบของสงครามเนี่ยก็คือเยอรมันน่ะยอมสงบศึกแล้วก็ทำสนธิสัญญาวันที่11 พฤศจิกายน 1918 นะฮะ อันนี้ไทยเข้าร่วมได้อย่างไรครับ ก็ตั้งแต่ปีวันที่ 28 นะฮะ 28 กรกฎาคม 2457 เนี่ย จนถึง 11 พฤศจิกายน 2461 เนี่ยนะฮะพระบาทสมเด็จเนี่ยพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะฮะตรงกับพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 6 นะฮะทรง ติดตามข่าวสารตลอดนะฮะก็ตอนแรกๆท่านก็ยอมเป็นกลางนะฮะ เป็นกลางมาตลอดระยะเวลา 3 ปีแต่ว่าได้ตัดสินใจเข้ากับฝ่ายพันธมิตรนะฮะตอนนั้น ประเทศไทยยังเรียกว่าสยามอยู่นะฮะก็เข้ากับร่วมกับฝ่ายพันธมิตรเลยครับ ก็ ร่วมส่งทหารเข้าไปฮะเป็นกองอาสาจำนวน 1,233 คน ตอนนั้นก็เสียชีวิตไป 19 นาย แล้วก็เป็นการออกรบทางฝั่งตะวันตกครั้งแรกเลยฮะ แล้วก็นำโดยพระองค์เจ้าจักรพงศ์เป็นผู้นำทัพนะฮะ คราวนี้มาดูผลของสงครามนะครับ สงครามเนี่ย ทั้งภาพรวมและไทยด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่จบเนี่ยฝ่ายไทยก็ร่วม รับฉลองชัยชนะกับฝ่ายพันธมิตรนะฮะโดยการเดินสวนสนามฉลองชัยชนะกับฝ่ายพันธมิตรนะฮะ แล้วก็รัชกาลที่6เนี่ยโปรดให้สร้างอนุสาวรีย์ทหารอาสาณบริเวณท้องสนามหลวงทางด้านเหนือ นะฮะ แล้วก็มีการจัดตั้งองค์กรสันนิบาตชาติขึ้นมาปัจจุบันก็องค์กรนี้คือองค์การสหประชาชาตินั่นเองนะฮะ แล้วก็อเมริกาญี่ปุ่นก็เริ่มมีบทบาทบนเวทีโลก ต่อมาครับไทยก็ได้แก้สนธิสัญญาเบลริงที่ไม่เสมอภาคเกี่ยวกับการทำสินค้ากับอังกฤษฝรั่งเศสนั่นเองนะฮะเขาก็ยอมทำให้เรานะฮะเป็นสมัยนั้นที่เราทำไว้เสียเปรียบเรื่องการค้ากับชาติตะวันตกนั่นเอง แล้วก็ไทยได้เปลี่ยนจากธงชาติที่มีสัญลักษณ์ของช้างนะฮะก็เป็นธงไตรรงค์จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ลำดับต่อมาคือจักรวรรดิใหญ่ๆก็ล่มสลายนะฮะ ก็พวกเยอรมันออสเตรียฮังการีเนี่ยก็ลดบทบาทน้อยลงนะฮะแล้วมีหนำซ้ำก็มีเกิดโรคไข้สเปนนะฮะ ระบาดทำให้คนล้มหายตายจากเสียชีวิตมากมายพอๆกับโควิดปัจจุบันนะฮะ7ครับก็มีการทำสนธิสัญญา สนธิสัญญาเนี่ยก็คือหลักๆเขาเรียกว่าสนธิสัญญาแวร์ซายฮะ สนธิสัญญาเนี่ยฮะมันไม่ให้ความยุติธรรมกับเยอรมันเลยนะฮะ สนธิสัญญาแวร์ซายนะฮะ <coughs> เป็น สนธิสัญญาที่ เขาต้องการ ตัวนะฮะเขาต้องการทำให้เยอรมันเนี่ย ทำกับผู้แพ้คือเยอรมันฮะ คืองานเนี้ยก็คือกะให้เยอรมันเนี่ยเจ๊งไปเลยทีเดียวไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดห้ามมีทหารยึดนู่นนี่นั่นฮะให้ใช้จ่ายค่าเสียหายคือปฏิกรรมสงครามฮะ แต่เยอรมันก็ ยอมทำตามทุกอย่างนะฮะก็เศรษฐกิจก็ล้มระเนระนาดในช่วงนั้นนะครับก็เป็น นอกจากนั้นก็มีสนธิสัญญาต่างๆเช่นสนธิสัญญาแซงเซแมงสนธิสัญญาเนยยี่นะที่เอาเปรียบเยอรมันเท่านั้นเลยที่เป็นผู้ที่เริ่ม ทำสงครามแต่ว่า ชนวนสงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดขึ้นก็เพราะว่า สนธิสัญญาเนี่ยฮะ สนธิสัญญาแวร์ซายเนี่ยฮะมันเป็นชนวนสงคราม แล้วก็ทำให้ฮิตเลอร์นะฮะ เป็นผู้นำนะครับจุดระเบิดสงครามโลกครั้งที่สองห่างจากสงครามโลกครั้งหนึ่งประมาณ20 ปีนะฮะก็ ให้พวกเราลองติดตามดูนะฮะ อันนี้คือ สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่1นะ นี่แมรี่ก็มานอนด้วย แมวที่บ้านนะฮะ ครับนี่ก็สาเหตุสงครามโลกครั้งที่1นักเรียนก็ดูครับนะการลอบปลงพระชนเนี่ยสำคัญมากนะฮะ แล้วก็มันไม่มีผลดีต่อสงครามแต่ละครั้งเลยนะครับ มีแต่ผลเสียนะฮะ ก็สวัสดีครับ